เสร็จจากการ challenge ออกกำลังกายลดพุงแล้วเราก็จะมากลิ้งต่อด้วย ลูกกลิ้ง 3 ชนิดค่ะ ก็มี ล้อคู่ก้านยาว ล้อเดี่ยว 5 นิ้ว แล้วก็ล้อคู่ 10 นิ้วค่ะ ก็จะแตกต่างกันออกไปเล็กน้อยในการกลิ้งค่ะทุกคน ก็เป็นการออกกำลังกายในแบบของสวสูงวัย เพราะว่าสวก็ฝึกกลิ้งมาเนี่ยก็เข้าปีที่ 3 แล้ว ก็จะมีลูกกลิ้งหลากหลายสะสมไว้ค่ะ ก็ในการออกกำลังกายด้วยการกลิ้งก็พยายาม เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ ก่อนเดิมแรกเริ่มเดิมทีก็ฝึกกลิ้งกว่าจะได้ก็ 3 เดือนเต็มๆที่จะ ทำให้ไม่ให้เจ็บปวด กล้ามเนื้อก็อยู่ตัวแล้ว ช่วงนี้ก็กลิ้งบ้างไม่กลิ้งบ้างก็เลย ตกมาปีนี้ก็เลยจะ พยายามออกกำลังกายให้เยอะๆ เพราะว่า ความหย่อนคล้อยของหน้าท้องเริ่มมาแล้วค่ะทุกคน พุงเริ่มล้ำหน้าแล้ว ก็เลยต้องพยายาม ออกกำลังกายทางเลือกของสวก็คือ body weight ก็เวทด้วยการกลิ้งมี2อย่างค่ะที่เลือกออกกำลังกายอยู่ในตอนนี้ ก็เป็นกำลังใจให้กับสวสูงวัยในการออกกำลังกายด้วยนะคะ